บุคคลผู้ประสงค์จะแก้บาปนั้น อย่าได้มองหาวิธีอื่นที่ลึกลับหรือพิธีกรรมใดภายนอกเลย เพราะแท้จริงแล้ว หนทางแห่งการแก้บาปนั้น อยู่ภายในใจของเราเอง การนั่งสมาธิภาวนาเป็นหนทางตรงที่สุด ลึกที่สุด และมีอานิสงส์มากที่สุด เพราะเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่ปลายเหตุ ต้นเหตุของบาปอยู่ที่ใจ ใจที่หลง ใจที่โกรธ ใจที่โลภ ใจที่หลงผิด เมื่อเราเข้าไปเห็นใจ เข้าไปชำระใจนั้นให้สะอาด บาปอกุศลที่หมักหมมอยู่ ก็จะคลายตัวออกไปทีละน้อย เหมือนน้ำขุ่นที่ค่อยๆนิ่ง จนใสแจ่มในที่สุด สมาธิภาวนาไม่ใช่เพียงการหลับตานิ่ง แต่คือการตั้งสติรู้ทันใจ เห็นความคิด เห็นความโกรธ เห็นความหลง โดยไม่เข้าไปเป็นมัน เมื่อรู้ทัน ใจก็เริ่มเบา เริ่มสว่าง และนั่นเองคือการเปลี่ยนจิตที่เป็นบาปให้กลับมาเป็นจิตที่เป็นบุญ เปลี่ยนจิตที่เป็นโลกีให้ค่อยๆก้าวขึ้นสู่โลกุตระ ดูอย่างองคุลิมาลสิ ครั้งหนึ่งเคยเป็นโจรฆ่าคนมากมาย บาปหนาเหลือเกิน แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรม ได้ภาวนา จิตที่เคยเต็มไปด้วยไฟ กลับสงบเย็น บาปทั้งหลายที่เคยทำไว้ก็ดับสิ้นในที่สุด นี่คือพลังแห่งการภาวนา ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ไม่ต้องรอให้ใครมาไถ่บาปแทนเรา เพียงรู้จักดูใจ และฝึกใจให้บริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์แล้ว บาปทั้งหลายก็หลุดไปเอง เพราะที่แท้ บาปไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ที่ใจเรา และผู้จะล้างบาปได้ ก็มีเพียงใจของเราเองเท่านั้น